สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยนะคะ ก็จะมีนอยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ของวันที่ 13 เดือน 10 2564 มาแบ่งปันจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 13 นะคะ เรามาดูผลสรุปของวันที่ 12 กันก่อนค่ะ วันที่ 12 เดือน 10 นะคะ แอดให้วิ่งรูดที่ 178 นะคะ เฉพาะกิจนะคะออก 914 นะคะ 914 เข้าชุดเด่น 1 ค่ะ สายวิ่งสายรูดมา 1 นะคะ ส่วนตัวเจาะแอดให้ 1719 ค่ะ หลุดนะคะ มาแค่วิ่งรูดนะคะ ล่าง 85 85 มาอีกแล้วค่ะ วันก่อนก็มาเนาะ85 เข้าชุดเด่น 8 นะคะ สายวิ่งสายรูด 8 มาค่ะ ส่วนตัวเจาะหลุดนะคะ แอดให้ 833882 เนาะ 7882 ค่ะเพื่อนๆจ๋าดูสิ กันแล้วยังมา ตัวเจาะให้แล้วก็ยังมาให้กันอีกนะคะเพื่อนๆจ๋าแอดก็ หลุดนะคะ พิเศษนะคะออก 701 สายวิ่งสายรูดมาอีกแล้วค่ะ 7 กับ 1 นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ มาเฉพาะวิ่งรูดนะคะ 7 กับ 1 ค่ะ ล่าง 19 สายวิ่งสายรูดมาอีกแล้วค่ะ 1 นะคะ เข้า 19 ตรงๆเลยจ้า ตัวที่เน้นให้นะคะ เข้าชุดกันค่ะ ปกติออก 618 สายวิ่งสายรูดมาอีกแล้วจ้า 1 กับ 8 นะคะ ส่วนตัวเจาะแอดให้ 17 นะคะ เพื่อนๆจ้าหลุดค่ะ มาแค่วิ่งรูดนะคะ ล่าง 09 09 ก็นี่เลยค่ะ เข้าตรงๆนะคะ VIP นะคะ ออก 874 874 สายวิ่งสายรูดมาค่ะ 8 กับ 7 นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ 00 นี้ก็หลุดนะคะ เพื่อนๆจ๋าสรุปแล้วนะคะ ของวันที่ 12 นะคะ เข้า 2 คู่นะคะ 19 นะคะ รอบพิเศษล่างนะคะ เข้า 19 ตรงๆนะคะ แล้วก็ปกติ 09 ตรงๆนะคะ เพื่อนจ๋าก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะคะ 178 นะคะ ที่แอดให้ไปก็มาทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อนๆที่หยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 13 นะคะ คลิปนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ตามต่อของวันที่ 13 เดือน 10 กันเลยจ้า ฮานอย 4 น้อยนะคะ ของวันที่ 13 เดือน 10 นะคะ แอดจะให้เด่น ตัวเด่นก็จะมี 2 5 8 นะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะเป็น 4 1 9 ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า 0 ค่ะ ส่วนวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดวันนี้แอดให้ที่ 8 2 4 นะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าถ้าใครไม่ชอบ 8 2 4 นะคะ ก็ลองเอาตัวรองตัวอื่นนะคะ หรือว่า ตัวเด่นตัวอื่นนะคะ ไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ เมื่อวานสูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็ปังมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังแอดได้นะคะ ส่วนสายเจาะนะคะ สายเจาะวันนี้นะคะแอดจะให้ 8 6 ค่ะ 5 2 5 9 4 6 แล้วก็จะเป็น 18 ค่ะ 2 3 นะคะ 2 0 แล้วก็จะเป็น 89 ค่ะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 10 นะคะ เผื่อมาตัวเดิมนะคะ เมื่อวานเนาะ แล้วก็จะมี 79 ค่ะ บางทีก็เขียนซ้ำอีกนะคะเพื่อนๆจ๋าแอดก็ให้เจาะแล้วก็มาให้ตัวกันตัวเดิมอีกนะคะ บางคลิปก็รีบทำนะคะเพื่อนๆจ๋าทำตอนน้องนิปุนหลับนะคะ บางทีก็ทำตอนเช้าเลยค่ะ เขาตื่นมาก็ต้องรีบค่ะเพื่อนๆจ๋าส่วนตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะเพื่อนๆจ๋าตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ก็จะมี 86 52 46 23 20 แล้วก็ 89 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี 10 ค่ะ 79 แล้วก็ 71 ค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะหยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ